一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
หรอกเหรอ
อืมเจ้าพูดมาข้าคิดออกแล้วข้าก็ยังไม่ได้เตรียมเหมือนกันจะได้เดินเล่นด้วยกันพอดีเดินเล่นด้วยกันนะ
ได้สิ
<laughs> ขยับหน่อย เกะกะ
โย โฮ โฮ
เออ
เฮ้ย
ข้าไม่รู้ว่าผู้หญิงแบบเจ้าชอบอะไรกัน
กล้ามาก
ข้าจะชวนเจ้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ข้าหน่อย
เฮ้ย
เจ้าเป็นพวกเจ้าเล่ห์ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันหรอกนะ พวกเราเองก็ยังตัดสินไม่ได้เลยแล้วจะเป็นที่ปรึกษาให้เจ้าได้ยังไง
ก็ยังดีกว่าข้าหลับตาคลำเอาเองนะ
เอ้ย
ขอแค่เจ้าบอกกับข้าว่าเจ้าชอบอะไรก็พอ
ข้าชอบอะไรนะเหรอถ้าเลือกไม่เหมาะจะทำยังไงล่ะ
สนใจกันบ้างนี่
สิ่งที่เจ้าชอบจะไม่เหมาะได้ยังไง
งั้น
งั้น อะไร ผู้เจ้าสองคนลีลาอยู่นั่นน่ะจนตอนนี้ข้าเลือกของขวัญวันเกิดเสร็จแล้ว
คุณหนูก็ไม่ดูเลยที่ตัวเองลีลาตั้งนาน
ฮะ เฮ้ยเหรียญเพียนเถียงคำไม่ตกฟากอีกแล้วนะ ข้าจะเฉือนพุงเจ้า
ท่านซาง ท่านซางชอบอันนี้ใช่ไหมเห็นก็รู้ว่าเหมาะกับบุคลิกของท่านข้าซื้อให้ท่านเอาไป
ปกป้องกันน่าดู
มาเสี่ยวเอ้อเท่าไหร่
นายท่าน
ต้องแบบนี้สิ
นี่3อีแปะขอรับ
มา
งั้นก็ขอบใจมากเลยนะ
อ่ะไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณขอรับ
เราไปท่านซางอย่าได้อะไรบอกข้านะไปเราไปเดินเล่นกันนะ
คุณหนูเจ้าคะ
เฮ้ยถอยไปถอยไป
ท่านว่าที่นี้สวยไหม
ก็งั้นนะ
เหรอ
ซื้อแล้วนะ
สายเปย์
ไม่เอา
เงอะ
นี่เจ้าไม่ต้องซื้อของให้ข้าแล้ว
เดี๋ยว
เหมือนไม่มีตัวตน
เอ้ยแม่นาง กำไรนั่นยังไม่ได้จ่ายนะ
พวกเขาเอาไปจะให้ข้าจ่ายอะไร
ข้าไม่สนหรอกนะ
พวกเขาเอาไปจะให้ข้าจ่ายอะไร
พวกท่านมาด้วยกันนะ
เอานี่ไปแทน
เอ้ยแม่นาง
เหรียญเพียน เหรียญเพียน พวกเจ้า นี่ เฮ้ย เหรียญเพียนเงินก็ไม่จ่ายเจ้าก็ออกไปแบบนั้นแล้วทิ้งข้าไปคนเดียวเลย
ฮะ คุณหนูข้าจะไปจ่ายตอนนี้แหละเจ้าค่ะท่านไปรอข้าที่ร้านผ้าไหมก่อนเดี๋ยวข้าตามไปนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ข้าไปกับนางข้าไปด้วย เหรียญเพียน
จวนไท่เว่ย
ตาม ตามตามตาดา ตาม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 ทำไม นี่เย็นเย็นพวกเราถึงจวนของเราแล้วจะรีบกลับไปซะเถอะไปเหรียญเพียน
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยใคร โอ้ เกินหน้าเกินตา โอ้ มันจะมากไปแล้ว
เจ้า นี่เจ้าทำอะไรเนี่ย
เจ้ารับไปก่อนของพวกนี้ล้วนเป็นของผู้หญิงข้าเองก็ไม่ได้ใช้แล้ว
เยอะมากเลย รับไม่ได้เลี่ยน
ข้าไม่ชอบข้าไม่ชอบข้าไม่เอาหรอก
นี่เจ้าไม่ต้องหลอกข้าแล้วของพวกนี้เจ้าหยิบขึ้นมาชมอย่างละเอียดสายตาที่เจ้ามองพวกมันเห็นชัดว่าชอบมาก ข้าไปแล้วนะ
ไปสักที เละ ไหวไหมเหรียญเพี้ยนเจ้าดูเหยียนเหยียนเมื่อครู่เขายัง ทำแบบนี้น่าขยะแขยงแค่ไหน
นี่คุณหนูเจ้าค่ะ
เออ